สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า ลุง มันมันมีอันดักแด้บ่ลุงนี่นะ โอ้คือมาลอยแข้งลอยขาซะเด้ หวยเอ้ยต่วน เฮาว่าอะไรงัวจนขาลาไปขึ้นได้นอนบาดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เจ้ต่วนเกือบไม่รอด ไก่เอาน้ำเย็นมากินนะไก่เอ้ย เอาน้ำเย็นมาให้ยาเท่นกินแน่ น้ำเย็น กินแน่น้ำเย็นนะ
โอ้โหผู้หากันเลยมานั่งนี่
อยู่ไหน โอ้ย
เขาได้จ้ะ
ตายโลด อีเจตวนพี่น้อง
ไล่งวดที่สตายพี่น้องเอ้ย
มึงคือบ่อนแขวซับมันเหรอเฮ้ย
เฮ้ยโมเมนต์งูมาอีกแล้วประจักษ์
หึ
กูไปนอนเผาอยู่กกดูกันเที่ยวร้อยมาค่ะว่ายกูเมื่อยให้กูไหลไปอีก
อืม มังคลินจะเพิ่นนี่ จะนำมาเห็นยังน่ะนะ
ปลูกมากันบวบ มีแต่แกงหน่อไม้
อืม ปลูกละลายแน่ ใส่ เอาออกมาออกมา
ไทยเนี่ยเอาบ่ได้
ไปเอามากินเด้อน้ำเย็นนะ โอ้ยเอาน้ำเย็นมาให้ย่ากิน
บ่ได้ มันน้อยจะบ่ไก่
งัวได้ไม่ได้เจ็บปวดก็บ่ได้บีบน้ำเทียม
เจ้ต่วนเกือบสลบ
เฮ้ย หมอพูดนะเองได้เห็นอยู่พูดได้อันก็คาหน้าเนาะพูด
เออ
เออมีมีอีแดงน่ะนางท้องโต
เออ
เป็ดเบ่ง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 
เผาเฮือนให้เขาเขาไปบุญบังไพ่มัน
มากระดงเขาดูได้
เออ
เออเองว่ะ อีบัวนะมาเห็ดไอ้งัวเนี่ยเมื่อวานนี่
อืม ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งบ่ได้มาฮอดเฮือนมื้อนี้นะ
ฮะ
ประมาณหกโมง
แน่ฮะว่าจะออกสี่โมง
สิออกได้แล้วตอนนี้เขาทันได้ชวนกันซ้ำแค่ว่าสิซื้ออยู่ เอ้ย
อ้าวก็พ่อบอกแขกว่าว่าสี่โมงก็ออกแหละออกค่ำรถออกเนี่ย
ตอนนี้ก็สามโมงปลายเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยพูดล่ะโอ้ย โอ้มันย่านยาเทนมันบ่ได้กินน้ำ
อืม
มันใช้จอกได้ซะ ใช้จอกดิ
น่าใช้จอบฮะเอาน่าใช้นั่นดิจอบ
ใช้จอกมาห้ามใช้
เบิ้งแม่อาหาร
ไม่ได้มาให้
ไปไปทางอัน ไปพังหน้าหมกบัวไว้ แถวข้างอัน
เอาไงอะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย มันก็เกินอะไรงัวนะ
เป็นเท่าไรคุ้มของ
เขาบ่ได้นั่ง
เปิดให้ยากินเนี่ยน้ำ
เขาบ่ได้นั่งดอกเขาบ่เอางัวเขากินนะบ่เป็นว่า
น้ำเย็น
งัวอิหยังกระดกกระดก
ไข่ไปใส่
ให้
ไข่ไปใส่บ่เนี่ย
เขาไล่นะเถื่อสองเถื่อกูว่าแล้วเบิดมือ
ฮะ
มัน
ไข่ไปใส่
เดี๋ยวยังไปตรวจพาดที่เขาเองห้องหั่นน่ะ
อืม
อยู่น้องขมิ้นผู้
อืม
อืออันอยู่น้องก็ไผ่ผู้
น้องก็ ของกูไล่จนไปหอดนั่นผู้ไหนน้ำสั่งเลย
ให้
บ่
กูจะมา
ยากินก่อน
ว่ามันกลับขึ้นมานั่น
ให้ยากินก่อนเด้อ
เล่นจะโลดพอ
อีตวนมาน่ะพันเฮ้ยอีตวนมาฮอดพันแต่เขาหัวจ้ะมันเต้นแล้ว
จับก่อนจับจอกจับจอก อืม
กิน
ยาเทนกินก่อนเด้อ
อืม
บ่ห้ามบ่กินน้ำเย็นได้
โอ้ งามบ่กินเด้อเจ็บคอเด้อ
บ่ห้ามไปกดกินน่ะ
เสียใจไม่เห็นประมาณหรือบ่ยัง คำว่าส่วนสำเร็จเลยบ่ซั่น เองเราว่าประมาณหกโมงว่ะ
พอบักแขกหาว่าสี่โมงก็ออกแหละ อ๋อค่ะมันหลุดลายว่ะ
อ่ะต้องคิดเบิ่งออกแต่ขนาดออกนะห้อยปังนั่น
มันเป็นเป็นชั่วโมงเลย
หน่อยๆนี่น่ะ เออ
จะสั่นระยะจะสั่นน่ะ
นางภาษายังสิไปออกอยู่ท่าโพ
ฮะ
มีเนาะ ติดอยู่ แค่ตุสิมาหรือยังว่าซั่น กลัวประมาณนั้น หกโมงพุ่นสิฮอดเฮือนว่ะ
อืม
อ้าวหึ ซื้อยังมากินเลยโลดแหละกูว่าคือบ่ผ่านเพราะบ้านเขาเขาวงก่อนแน่ว่ะ อันนี้แหละ พาเขาวงยังมาว่ะ
ไม่ต้องมาเลยบ่
อืม
กระเทินเลย
เอออินว่าโปรเจกต์ที่ครับประเทศเขาบอกฮิปโปรเจกต์ไปอยู่แล้ว
เออบ่เห็นกันยังบ่เห็นกันเดี๋ยวนี้นะ
หึ
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นบ่
อ้า ระวังมันมาเด้อเฮ้ยเด้อหั่นน่ะ
มันโคตรเลย
เด้ๆมันกำลังน่ะเฮ้ยเฮ้ยตวน
นั่น
มันกำลังมุ่งหน้ามานะบ่น้องบังคับน่ะ
โอ้ย มันเหมื่อยมันมั่วเลย
บ่แม่นงัวอีบวงตัวนี้
บ่
เออ
มันมาแล้วมันบ่ได้จึ้งไหนมันแหลกสิลูก น้ำน้ำแท้ น้ำแท้
น่ากินกับเบิดแล้วยังเรือตัวเดียงเขาบ่มาส่งค่ะ คันเขาบ่มาอีกขั้นขั้นบ่มาอีกมื้อต่อไปก็สิได้ไปเอาพุ่นแล้วค่ะ
จุเองมีแต่ไปเอานะคุมื้อน่ะ
เอาแต่แต่กาได้ยินพอกเทนว่าเขาเขาชอบมาวันจันทร์วันข้านป้า
อืม
อันนี้วันจันทร์วันข้านจนผ่านจนวันพุธเลย
คือบ่ยังมาหว่านเนี่ยตอนนี้กะ
มาเอาตัวเนี่ยเอาของหัวตัวเนี่ย มาปืดดู มาปืดทั่วหัวตัวเนาะ
เจ้ตวนไหลง่วงอยู่เบิดมื้อ
บ่ได้น้อยบ่ได้ไปนำบ่
มาต้องมาต้องเขาอยู่คือเพนอะไรปะนี่วะเฮ้ย
มันเข้าหมู่บ้านนี่บ่พูดว่า
อืม
มันละยาม
คือผลมันได้เขาว่านนี่ด
มองซ้อนหิยัดโบกบ่ได้นะ
เออ
อันนี้เฮ้ย
เออ
ต้นได้นะ
ต้นนี่แหละ
เออ
นี่นะเอ็งเก็บนี่นะนี่
มามามา บ่เข้ามาให้อีกนะหน่วยน้อยซะ
เฮ้ย เข้ากับเขาไม่ไล่ไปมันก็ไปเลยแต่ว่ามันก็บ่ชนคนงูมา
เอาอะไรมาได้กินหมอนี่
กูไล่ พี่ภาษากกบกใหญ่ผู้ ข้างเงินยายวันผู้
อีตัวไล่นะคะเฮือนเจวันหัวจะเฮ้ย
อือ
เขามาให้เองนะทงบางใหญ่หน่อยมีแต่หน่วยน้อย
มันมันมันบ่สูงบ่
เออกูญาติพี่จะบ่ญาติพี่กูว่ามันแดดพี่บอกมาหรอกกูขึ้นใจกูก็ไล่
มันสูงอยู่บ่
จะได้ยันทงมันละลายมันหน่วยน้อยบัญญัติโบกอยู่ในเป็นนี่วะ
ไป
นี่นะเอ็งเก็บมันได้นี่ได้นี่
เออ นั่นน่ะ เพื่อจะได้หยัดโบกมันแรงบ่นี่วะแต่ว่าส่วนว่าเฮ้ย มันแรงอย่าคล้องไก่บ่อยู่เห็ดมันเอานะ ก็คือ
ยังเมื่อคืนเขาก็จีบ้านเขาจีหั่นน่ะ
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
ไอ้ก้อนแน่อีแหงกะ
อืม
กินด้วย
อืม แล้วแต่หูแต่หูไข่นะ
แล้วกูก็สิจี้เขาจี้ยิบนี่มาเลย
พาแล้วบ่
ไปเฮ้ย
จะนั่ง
ที่นั่งหลัง
ไปข้างหลัง
เอ็งก็ว่าอยู่
ไปเฮือนไปหน้าบอกกระมง
ไปง่ายออกเลยดำเลย
ไก่ปะคือพายก้อนปะ
โอ้ได้บ่ได้จะไปได้
อืม
เอ็งตัวว่าไอ้ก้อนเมื่อบ้าน
เดี๋ยวพระโทรมานะ หามาพระโทรมานะฮะจวน
ไปหับไปไหน
อืมแม่มันหับอยู่พู
ตัวกระโทรหาตัวไปใจดำ
เบิ่งดูตัว
เบิ่งงามเบิ่ง
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตีนไปใส่
อือ นี่ใคร นี่
ไปโทร
จัด รับประกัน
กดเบิ่ง
กดไปจากรหัสที่
เดี๋ยวเงินจะเป็นวินเจจวนเฮา พ่ออยู่กับคนละคาบแล้วนะเฮ้ย
มาได้แล้วพอมินี่เท้ามาคำบ่ลุงบ่สี่โมงอ๋อ
อ้าวแค่ว่าตอนนี้เขาจะทาส่วนซ้ำอ่ะ
หาข้าวจุดได้บังไฟนะ
จูดแล้ว
โอ้ยกระจุดละคำเนาะ
อืม
หามุงมันก็เบิดอันนั้นไผละ
โผดโพงัว
อืมมาแล้วเอ็งเดียเห็นมันเบ็ดเหรอเด้อมันบ่ได้กินได้ เออมันเบ็ดเด้งๆก็มาใส่โลด
แม่แม่ตาว่ามันบอกเป็นไหนค่ะมันบ่มีน้ำนะเว้ย
อืม
ให้งัวกินโลดแล้ววะ บ่เป็นในดอกกูเบิ่งคักเลยมันเหี่ยวบ่เลยมันจะสิปล่อยเขางัวเขาเขาปล่อยงัวเขาลูกอีหยังมันเฮาเขาหัวงัวไก่เฮาเขาหัวงัว
ผู้สาวสิย่างลัดทุ่งบ่ก็ใจดำแลงไปเบิ่งไปเบิ่งไปเต้น
อ่ายังแมงกะนูนผุดไปหอดผุดเต็มของเลย
อืมพะยังบ่มาอยู่จูไปก่อนก็ได้
โอ้ยอันหลับทุ่งก็จักสิแม่นจักทุ่งจักสิลัด
ว้ายซ้ำสิเยื้อง
จักจัก บ่จักสิลัดไปใส่ใส่
โอ้ยจุบหอดดอกเบิดคืนนี่กัน
กูนี่สิได้ไปใส่ห้วยขะยองโลดย่างตามทางกันเวิ้นคุณ <laughs> เพื่อสิฮอดเรือนเพื่อสิฮอดบ้านบักอ้วนก็ยาวหนึ่งบัดแล้วเว้ย
อืม
ก็สิบ่เห็นรถกลายทางบ่เนาะเฮ้ย
อืมก็มีต้องมีแหละคนน่ะบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน
บ่อยู่อันไปอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อื้อ
เออ
ไปนำเขา
เต้นได้
อืม
อืมไปอีเขี้ยวกูด่าคุณ
อืมอย่าดื้อ
บ่อีแม่นั่นย้อมสีผมอีเลย
จ้าจะคือแบบสีเปลี่ยนเลย
บ่เอ็นได้ยินบ่ฮีว่าอีแม่ย้อมผมอีเลยติถามอีเอื้อยว่าสีได้เอื้อยมันสิสีเขียวๆผีมันเขียวขาว
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มันสิ